วันนี้ ทุกคนจะได้รู้ว่าผมห้อยพระอะไรบ้าง ต่อไปนี้ขึ้นแคปชั่นเลยว่ามีฉายาใหม่แล้วนะครับไม่ใช่เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีต่อไปแล้วเรียกว่าเซียนโบ๊ทพุทธมณฑล
ทำอะไรอยู่คะเนี่ยเซีย
ดูพระครับ เดี๋ยวนี้เป็นเซียนพระแล้ว เข้าวงการเป็นที่เรียบร้อย
รีวิวซิมีองค์ไหนที่ชอบบ้างคะ
ชอบทุกองค์ครับ ไม่มีองค์ไหนที่ไม่ชอบแต่คุณก็อาจจะสงสัยว่าอยู่ดีจุดเริ่มต้นอยู่ดียังไงทำไมถึงมาชอบพระได้จริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากเหตุผลอะไรรู้ไหมหนูรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
พี่ไปฟังประวัติของพ่อพี่มาพ่อพี่เขาเคยไปเช่าพระมาองค์หนึ่งตอนสมัยเขาเป็นหนุ่มๆพระองค์เนี้ยชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา องค์นี้เนี่ยพ่อเขาเช่ามาจากเพื่อนเขาเขาเช่ามาในราคา 250,000 บาทเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วแต่ว่าช่วงนั้นพอดีเผอิญว่าพ่อพี่เนี่ยประสบปัญหาชีวิตรุมเร้านะฮะ
นี่มาแล้วพ่ออยู่ข้างหลังพอดี
หมด ตังหมด ไม่รู้จะเอาอะไรไปตึงไปขายก็เลยเอาพระองค์เนี้ยไปขายคืนเพื่อน
อ่า
จากซื้อมาองค์ละ 250,000 ขายคืนไปเท่าไหร่นะพ่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอ่ะ 350,000 ขายได้กำไรมา100,000ดีใจแล้วได้กำไรมา100,000ปัจจุบันองค์ละ5 ล้านนะครับ
เอา
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงอยู่ดีมาชอบพระก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นเหมือนกับไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสมบัติที่เราสามารถเก็บเอาไว้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยเอาไว้เชยชม นะแล้วก็ เอาไว้บูชาและที่สำคัญคือน่าจะเป็นมรดกไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้เพราะว่าหาไม่ได้แล้วก็มีพอสมควรแต่เพิ่งเริ่มได้ไม่ถึงปีเอง
มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่อยากรู้ว่าองค์ไหนแพงที่สุดคะ
แพงเหรอ
พระอะไรบ้าง
แพงเหรอจริงๆพระนี่เขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่านะทุกอย่างอยู่ที่จิตใจแต่ว่าการซื้อหาการเช่าหาเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าความนิยมของแต่ละองค์ว่านิยมขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเอาแพงเนี่ยจะอยู่ที่คอจะไม่ได้อยู่ตรงนี้จะอยู่ที่คอ
คุณถอดออกมาให้คุณผู้ชมดู
นี่เป็นครั้งแรกที่เปิดพระในคอให้ทุกคนดูนะเนี่ย แพงที่สุดอะ ที่คอเนี่ยจะเป็น
โอ้โหหนักไหมเนี่ยใส่กี่องค์เนี่ย
<laughs> ที่คอจะมีหลายองค์ครับแต่ว่าอันที่ชื่นชอบแล้วก็อยากได้องค์แรกคือองค์นี้ พระพรหมอาจารย์เฮงไพรวัน
ซื้อมาเท่าไหร่คะ
องค์นี้ ล้านกว่าบาท
แล้วบอกพ่อว่าเช่ามาเท่าไหร่
ก็บอกพ่อ <laughs> บอกบ้างไม่บอกบ้างบอกบ้างโดนบ่น <laughs> บอกบ้าง เดี๋ยวโดนบ่นคลิปนี้คลิปเสียงตีนมากเลย
บอกแม่ว่าเช่ามาเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอกแม่ไม่รู้แม่อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างใน
นะครับ องค์นี้ก็ล้านกว่าบาทแล้วก็ต้องใกล้ๆนะจะได้เห็นอันนี้เสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย
โอ้ยชื่อวัด
เฮ้ยชื่อวัดนี้จริงๆชื่อวัดนี้จริงๆหลวงพ่อปานวัดบางเฮียซึ่งก็มีหลากหลายมากครับเสือหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับมหาอำนาจมหาบารมีองค์นี้ก็ล้านกว่าบาทเหมือนกัน
โอ้โหนี่ล้านกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่เป็นเสือหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานนี่อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วก็องค์นี้ก็
แล้วบอกไม่มีตังค์
ตอนเช่าเนี่ยมันก่อนที่จะลำบากสิตอนนี้เช่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ องค์นี้25พุทธศตวรรษนะครับเนื้อทองคำ องค์นี้ก็เกือบล้าน เกือบล้าน
อืม
นะแล้วก็อีกองค์ที่ใส่ห้อยคอเนี่ยก็เป็นพระไพรีพินาศ
อีกองค์หนึ่ง
วัดบวร เป็นพระกริ่งไพรีพินาศวัดบวร องค์นี
ไม่เห็นนะแป๊บนึงพี่ถือดีๆพี่หันมาสิ
้ไม่ได้แพงมากก็หลักแสนอ่ะองค์นี้หลักแสน นี่ก็หัน <laughs> ที่หันมาสิหันมาสิไม่หันยังไงอ่ะ
เป็นเงาสะท้อนอะไรลองหันไหนลองหันตรงบนนี้
โอเคยัง
อืม
นะครับองค์นี้ก็พระไพรีพินาศ นะครับองค์นี้ก็ประมาณหลักแสนแต่ว่าที่ใส่เพราะว่าศัตรูเยอะ นะฮะศัตรูเยอะก็ต้องใส่เอาไว้กันศัตรูหน่อยคนคิดร้ายมันจะได้ทำลายไม่สำเร็จก็ใส่อยู่คล้องคออยู่4องค์ตอนนี้นะครับ4องค์แล้วก็
รวมแล้วก็ประมาณ3 ล้านกว่า
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดินไปไหนมาไหนคนมาตัดคอ <laughs> ตัดคอไปทีเดียวชีวิตลำบากเลยแล้วก็หลักๆก็จะมีเช่า
อันนี้ก็คือเพิ่งเช่ามาระยะหลังปีหลังๆนี้ใช่ไหมคะ
ปีไม่ถึงปีเลยไม่ถึงปีเลยหนูพี่เช่ามาไม่ถึงปีเลยที่พี่มาเริ่มเช่าจริงๆก็หลังจากโควิดนี่แหละรอบที่2ประมาณเนี้ยไป
กะว่าเราต้องรอด
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเงินมาลงทุนกับพระดีกว่านะครับแล้วก็ ที่อยากจะ พูดอีกก็คือที่ศรัทธาเนี่ยส่วนตัวเนี่ยศรัทธาในหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรก็มีเยอะเหมือนกันก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอ่ะ พระพุทธโสธรนะครับ5จุดนะครับลงยาสีเขียวนะครับอันนี้นะครับนี่ก็หลักแสนแล้วก็มี พระพุทธโสธรกรมตำรวจเนื้อทองคำนี่เนื้อทอง
หลวงพ่อโสธรมีหลายรุ่น
ใช่อันนี้กรมตำรวจเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำนี่ก็แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเช่ามาแล้วก็
อันนี้ก็คือจะกะว่าเอาไว้ให้ลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นมรดกอ่ะคิดว่าเป็นมรดกเพราะว่าซื้อมาก็ขายไม่เป็นครับเช่ามาขายไม่เป็นไม่ค่อยขายไม่เคยขายเลยดีกว่าเช่ามาไม่เคยขายเลยเช่ามาก็คือเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีหลายองค์อ่ะมีนี่หลวงปู่ทิมก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมนะครับหนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับและที่ได้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยอันนี้คือเพิ่งไปศึกษาประวัติท่านแล้วศรัทธาเพราะท่านเป็นพระที่มีกสิณไฟที่แข็งกล้ามากนะครับหลวงพ่อโอภาสีเด็กฝั่งธนนะฮะต้องรู้จักหลวงพ่อโอภาสีนะครับปอแบนนะครับสร้างปี249กว่านี่แหละจำไม่ได้ปีอะไรนะครับจริงๆเนี่ยชอบพระเกจิอาจารย์อยู่หลายหลายองค์นะครับแล้วก็ศรัทธาหลายองค์มากแต่ที่ชอบที่สุดองค์หนึ่งแล้วก็เป็นที่เคารพมากได้ยินตั้งแต่เด็กจำความได้เกิดมาได้ยินชื่อท่านแล้วก็คือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าคุณพ่อคุณแม่ผมศรัทธามากไปไหว้ที่วัดแทบจะทุกปีเลยนะครับผมก็มีอยู่ประมาณสัก2องค์เพราะว่าพระหลวงปู่สุขราคาค่อนข้างจะสูงนะครับมีหลวงปู่สุของค์นี้ นะครับองค์นี้ แล้วก็มีตะกรุดหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขเหมือนกันดอกนี้นะครับก็ได้มานะครับเดี๋ยวต้องเอาไปเลี่ยมทอง นะครับก็เป็นพระที่ศรัทธามากแล้วก็เคารพรักท่านมากหลวงปู่ศุขเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ศรัทธาเคารพรักจริงๆนะครับก็พยายามจะหาแต่ราคาสูงมากหลวงปู่ศุขราคาสูงมากเท่าที่มีก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับแล้วก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพราะว่าคิดว่าเป็นมรดกนะครับแล้วก็เก็บไว้บูชานะครับ
ในนั้นนี่คือพระจริงทุกองค์ใช่ไหมคะ
คาดว่านะ ส่วนตัวพี่เอาจริงๆพี่ดูยังดูไม่เป็นเลยแต่ว่าพี่เช่ากับคนที่เขาเชื่อถือได้ไง
อย่างเช่น
ก็หลายคนเช่ากับคนที่เชื่อถือได้แล้วก็เช่ากับคนที่เราเชื่อมั่นว่า
เขาไม่โกง
เขาไม่โกงเรานะครับชื่อเสียงดีเครดิตดีนะครับเราก็กล้าเช่านะครับกล้าเช่าช่วงนี้ต้องหยุดหน่อยเพราะว่าตังค์เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเอาตังค์ไปเลี้ยงนักมวยบ้างแล้วช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอสภาพเศรษฐกิจมันดีกว่านี้ก็จะกลับมาเช่าอีกครั้งหนึ่ง
เหลือตังค์ไว้ฉีดโบท็อกซ์บ้างนะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้หน้าเริ่มยับมากเลย
ยับแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยครับ3 เดือนแล้วไม่ได้เจอหมอเลยนะครับ
คิ้วตกข้างนึงละ
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปฉีดโบท็อกซ์ด้วยนะครับมันเกี่ยวอะไรกับโบท็อกซ์วะเนี่ยเรื่องพระมันไม่เกี่ยวอะไรกับโบท็อกซ์โอ้ยอ่ะนะครับคลิปนี้ลากันไปประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาพระมา ให้ทุกคนได้ดูกันว่าพระของผมตอนนี้กลับมาเป็นเซียนโบ๊ทพุทธมณฑลแล้วนะครับ
อืม
ก็ติดตามให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้บ๊ายบายไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่อะไร
พระพุทธศตวรรษ พระพุทธศตวรรษ
อ๋อ องค์นี้สวยอ่ะ
พระพุทธศตวรรษนี่เป็นเนื้อทองคำ นะครับเนื้อทองคำ
คุณหันมาให้กล้องสิคะเออ
เนื้อทองคำพระพุทธศตวรรษ ใช่ชื่อพูดชื่อถูกปะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวพูดผิดอายเขาเล่นพระไม่รู้พูดชื่อผิดอายเขาไม่ได้
ไม่เป็นไร พูดต่อไปเลย
ไม่เอาหนูตัดคลิป
เดี๋ยวเขาก็ไปตัดเอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูจะเอาใหม่